เสือน้อยได้เลขจากไหนครับ
50 50
ฮะ
ฮะ อะไรลูก เลขอะไรคะ
เลขอะไร
ฮะ
แม่จาก50
50
50
ใช่
ใช่
ใช่ ออกไหม
ออกออก
ออกนี่
ฮะ
เกาหัวออกแล้วเกาหัวกู
แค่นี้แหละลูก แค่นี้แหละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับปื๊ด ทำความเคารพ <laughs> วันนี้อยากกินขนมไหม เสือน้อยเสือน้อย อยากกินขนมไหม
อยากกิน
อยากกินหนู มานี่เดี๋ยวตาให้กิน มา
มานั่งกิน
แต่ก่อน
นั่งตรงนี้เตียง
นั่นละ เสือน้อยนั่งตรงนี้ก่อนแต่ก่อนที่จะได้กินต้องคุยกันก่อนนะ ใช่ไหม มันต้องทำงานก่อน โอเคไหม ใช่ไหมมันต้องทำงานมันจะได้ตังค์ ซื้อขนมเนาะ เป็นยังไงหลายงวดแล้วไม่ได้เจอกัน
สวัสดี
ฮะโอ้วันนี้เดี๋ยว มีตังค์อยู่เว้ยให้เสือน้อยไปกินขนมไว้วันนี้ เอาแบบอิ่มเลยนะเอาให้มันอิ่มๆเลยนี่วันนี้เนี่ยจะให้หมดเลยนี่ วันนี้จะให้หมดเลย
นี่มันหมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้มันเสียแล้วมั้งลูก
เพิ่งซื้อมาเดี๋ยวแม่ดูให้ลูก
เดี๋ยวรอ ตาฝั่งนี้ เซ่อซ่า ได้กินขนมแน่แต่ต้องได้ทำงานก่อนเหรอวันนี้
เดี๋ยวแม่ดูให้มันนี่สิลูก
โอ้เร็วๆหน่อยฝั่งนู้นเนาะ
ตาดมก็มา
ใครนะ ใครนะ
ตาดมก็มา
ตาดมก็มา
ตาดมก็มา โอ้
ตาดมอ้อยตาดมก็มีขนมมาด้วย
โอ้ยตาดมก็มีขนมมาด้วยโอ้เดี๋ยวตาให้ ค่าขนม หมุนได้แล้ว
หมุน
น้องเสือน้อย
เอาเสือน้อยเสือน้อยหวัดดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งก่อนหวัดดีครับมองด้วยฝั่งนี้ด้วยนี่มองมาฝั่งนี้หวัดดีครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
ไหน
น้อย
ได้ข่าวว่าเสือน้อยมีตัวเลข จะปล่อยใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้พูดดังๆชัดๆเด้อ
ใช่
ใช่ครับโอ้
โอ้ใช่ครับ
เสือน้อยสุดยอดเลยได้อะไรเล่นลูกรถเหรอนะ
เสือ โอ้
รถดำด้วย
รถทำไมหัวมันอย่างนั้นเนาะ เสือน้อยได้เลขจากไหนครับ
50
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรลูก เลขอะไรคะ
เลขอะไร
ฮะ
แม่จาก50
50
50
ใช่
ใช่
ใช่โอ้ย
50ใช่
เสือน้อยได้มาจากไหนครับ
ไปจากร้านเจริว
หืม
ไปจากร้านเจริว
ร้านไหนลูก
ร้านเจริว
ร้านยาย
ร้านยายริว
ยิว
ยิวหรือริว
ร้านเจริว
เสือน้อยนิมิตฝันเอาบ่หรือว่าไงนิมิตเอาบ่เลขตัว
ร้านยายริว
มัน
นี้50นี่ฮะ
ฝันไหม
ใช่
ไม่ฝัน
มันอยู่กับอะไรลูกเห็นอยู่กับอะไรครับ มันอยู่ตรงไหน โอ้ยจะไปถามอะไรเด็กมากมาย
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่า
เอาแต่ตัวเลขพอ
เอาแต่ตัวเลขมันก็พอมั้ง
เอาแต่ตัวเลขพอ
สายอะไรของคุณนี่
ครับเอาบอกอีกครั้งหนึ่งลูกตัวไหนจะตัวเดิมไหมลองถามดู ตัวไหนลูกเลข
หวยออกอันไหนเอ่ย
ตัวไหนครับ
50
50
มีอะไรอีกไหม
50
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ตัวอื่นไหมมีเลขอื่นไหม
นี่
มีเลข
ไม่มี
ไม่มี
50 อย่างเดียว
ออกไหม
ออก
ออกนี่
ฮะ
เกาหัวออกแล้วเกาหัวกู
แค่นี้แหละลูก แค่นี้แหละ50เนาะ ครับไหม
ครับเอาเดี๋ยวนี่ทำงานแล้วมันต้องได้ค่าตอบแทนเอานี่ครับเอาอันนี้นี่
ทำงานแล้ว เอาลูก สวัสดีครับลูก
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับไปกินขนมนะ โอ้โน่นขนมไอ้ยะไอ้ยะ
หนูอยากได้ขนมนี่เอาก่อนอยากได้ขนมก่อนเอาอันนี้ก่อนจะเอาอันนี้เอาบอกอีกครั้งหนึ่งลูก
ถ้าอยากได้ขนมก็ซื้อหาเนาะซื้อตา
ซื้อตาเอาซื้อตาดมอีกเอาแล้วงานนี้เอาซื้อตาดมอีก100
ซื้อตา ซื้อตา
<laughs> เอาน้ำไม่
ว่าจะเอาอันใหญ่ๆ
มาแน่ไหม50มาแน่ไหม
เอา
มาแน่ไหมครับ
ออกไหมออกไหม ออกตรงๆไหม
ออก เอาอีกครั้งหนึ่งลูกก่อนจะเอาเป๊ปซี่ไม่เอาตัวนี้
ไม่เอาน้ำไม่เอาเขาไม่เอาน้ำ
อันนี้ไม่เอาบ่
เขาเอาแต่ขนม
ฮะ เป็นไรไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้จะกิน
เรียก
แม่ไม่ให้กิน
นี่เอาไหม
เอาไหม
ไม่ซื้อแล้วซื้อของเขาแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอาคืนเนาะ
ซื้อแล้ว
ลูกจ๋า บอกอีกครั้งหนึ่งลูก ตาจะกลับบ้านแล้วครับ
ครับ
เลขจอกอะไรนะครับ
50
50ตัวเดียวนะครับ ครับโอเคครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยน้องเสือน้อย
น้องอะไรนะ น้องเสือน้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีด้วยสิครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น